Intel ครับ มีการเปิดตัวโปรเซสเซอร์รุ่นใหม่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่ง Desktop ฝั่ง Notebook Arrow Lake Lunar Lake นะครับ แต่สำหรับการ์ดจอเนี่ย หลายคนอาจจะลืมไปแล้วนะว่า Intel เนี่ยเขาก็มีเช่นเดียวกันนะครับ รุ่นแรกที่เปิดไปเนี่ยก็คือ Arc Alchemist นะครับ อาจจะยังดูไม่ค่อยน่าประทับใจสักเท่าไหร่ เพราะว่าเขาเนี่ยยังไม่มี Product ที่สามารถตีตลาดในส่วนของ gaming ที่เป็นรุ่นกลางค่อนบนขึ้นไปได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ฮะ Intel ก็กลับมาอีกครั้งนะครับกำลังจะเปิดตัว Arc Battlemage บี ห้าแปดศูนย์ นะครับ ซึ่งก็เป็นรุ่นที่ต่อมาจาก เอ ห้าแปดศูนย์ นั่นเองนะครับ ส่วนตัวนะผมรู้สึกว่าการตั้งชื่อของ Intel เนี่ยเออมันอาจจะทำให้เราแบบจำง่ายและก็สับสนในขณะเดียวกันนะครับ เขาเปลี่ยนแค่ตัว A เป็นตัว B ส่วนรหัส ห้าแปดศูนย์ เนี่ยยังเหมือนเดิม ในขณะที่ค่ายอื่นๆเนี่ยครับเขาก็จะใช้รหัสตัวหนังสือเป็นตัวเดิม แต่ว่าเปลี่ยนตัวเลขนั่นเองนะครับ อันนี้ฮะตัวที่โผล่มาตอนแรกเนี่ยครับมันก็จะเป็นตัว บี ห้าแปดศูนย์ และก็ บี ห้าเจ็ดศูนย์ ก่อนเลยนะครับไอตัว บี ห้าแปดศูนย์ กับ บี ห้าเจ็ดศูนย์ เนี่ยฮะมันจะเป็นการ์ดจอในกลุ่มระดับ segment เรียกว่า mid end ละกันนะครับโดยที่ประสิทธิภาพของตัว บี ห้าแปดศูนย์ เนี่ยจะอยู่ใกล้เคียงกับตัว อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti บวกลบประมาณนั้นนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยอันนี้จะน่าสนใจขึ้นมาหน่อยนะครับ โดยที่อยู่ประมาณ สองร้อย ถึง สองร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ไอตัว ห้าแปดศูนย์ อยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์นั่นเองนะครับ ในด้านของสเปคนะฮะ ตัวนี้ครับจะใช้เทคโนโลยีการผลิตของ ที เอส เอ็ม ซี หก นาโนเมตรนะครับ โดยที่มันก็จะเป็น Core Generation ใหม่ของเขาแล้วนะครับ มี Base Clock ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์ Boost Clock ที่ สองพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็ Memory Clock ที่ สองพันสี่ร้อย เมกะเฮิรตซ์ โดยใช้ชิปที่ สิบเก้าจุดสอง กิกะบิตต่อวินาทีรูปแบบ จี ดี ดี อาร์ หก สิบสอง กิกะไบต์โดยรวมนั่นเองนะครับ พลังการประมวลผลโดยรวมนะครับอยู่ที่ สิบสี่จุดสามสี่ teraflops นะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากจะดูรีวิวนะครับวันที่ สิบสอง ธันวาคมนะครับจะเป็นวันที่เขาสามารถเปิดเผยผลทดสอบรีวิวได้อย่างเต็มตัว แล้วก็จะมีการวางจำหน่ายด้วยนะครับ ก็เก็บตังค์รอกันได้เลยนะครับ ส่วนการบริโภคพลังงานพวกนี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะครับ มัน ที ดี พี ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า วัตต์นะครับ การ recommend power supply ก็อยู่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ แปลว่าคอมคุณไม่ต้องแรงอะไรมากนะครับ power supply ไม่ต้องใหญ่มาก ก็สามารถจับคู่การ์ดจอตัวนี้ได้เป็นอย่างดีแล้วนะครับ ทีนี้ฮะเรามีในส่วนของผลทดสอบออกมาให้ดูกันนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่น้ำจิ้มเฉยๆนะ มันยังคงเป็นแค่ Synthetic Benchmark อยู่นะครับ อันนี้ก็ทำคะแนนตัว OpenCL ของตัว Geekbench หกจุดสามจุดศูนย์ ได้ที่ เจ็ดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม คะแนนนะครับ ซึ่ง ดูแล้วมันยังไงอยู่นะครับ มันเหมือนว่าจะแย่กว่าไอตัว เอ ห้าแปดศูนย์ ด้วยซ้ำนะครับ แต่นี้อย่าเพิ่งด่วนสรุปไปนะครับ เพราะว่า Synthetic Benchmark ของไอ้การ์ดจอ Intel เนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ จากตอนที่ Intel Meteor Lake กับ Intel Lunar Lake ออกมาเนี่ย ก็คืออย่างที่ทราบกันนะครับว่า Meteor Lake มันจะเป็น เอ็กซ์ อี ตัวเก่า Lunar Lake เนี่ยเป็น เอ็กซ์ อี ตัวใหม่ คะแนนของไอตัว Lunar Lake ที่เป็น Core Ultra เจ็ด สองห้าแปด วี เนี่ยมันแย่กว่า Core Ultra เจ็ด หนึ่งห้าห้า เอช ที่เป็นสถาปัตยกรรมรุ่นก่อนด้วยซ้ำนะครับ แต่พอเอามาใช้งานจริงเนี่ย ก็จะเห็นว่าในเรื่องของการแบบ workload real time แบบที่การใช้งานทั่วไปนะครับ มันทำได้ดีกว่าคะแนนของ Synthetic Benchmark นั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเห็นตัวเลขแบบนี้ก็ถือว่ายังไม่น่าประทับใจ แต่ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ครับ งานนี้ก็มารอดูกันนะครับ แต่ส่วนตัวผมนะ ผมคิดว่า Intel เนี่ยที่เขาเปิดตัวการ์ดจอตอนนี้ตอนเดือนธันวาคมเนี่ยก็เพราะว่าเขาคงรู้แหละว่าของเขาเองก็อาจจะไม่ได้สามารถแข่งกับของฝั่งค่ายเขียวหรือว่าค่ายแดงได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะผมมองว่า Intel เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เจนที่แล้วนะครับเขาเป็นการ์ดจอแบบว่าทางเลือกจริงๆครับประสิทธิภาพโดยรวมแล้วมันไม่ได้สามารถชนะค่ายอื่นในส่วนการเล่นเกมได้ แต่ถ้าว่ากันในเรื่องของการทำงานอะไรพวกนี้ครับ อันนี้จะถือว่าทำได้โอเคนะครับ เพราะ Intel เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องไอ้พวกการ encode decode อยู่แล้ว พอเป็นการ์ดจอเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าเป็นการ์ดจอขวัญใจนักทำงานมากกว่านะครับ แต่ว่าถ้าจะไปเล่นเกมเนี่ยมันได้ไหม ผมว่ามันก็ทำได้เหมือนกันนะครับ เพียงแค่ว่าประสิทธิภาพกับความคุ้มราคาเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้แบบเป็นอันดับหนึ่งของตลาดนั่นเองนะครับทำให้ Intel เนี่ยต้องมีการเปิดตัวชิงตัดหน้าก่อนนะครับเขามาในช่วงกลางเดือนธันวาคมใช่ไหมในขณะที่ค่ายเขียวและค่ายแดงเนี่ยมีกำหนดการนะครับที่ผมทราบมานะก็คือจะเปิดตัวการ์ดจอซีรีส์ใหม่นะครับทั้งของ อาร์ ดี เอ็น เอ ทั้งของเอ่อ NVIDIA Blackwell นะครับในช่วงของ ซี อี เอส หรือว่าต้นเดือนมกราคมที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวมารอดูก่อนนะครับว่า Intel เนี่ยสามารถดึงส่วนแบ่งการตลาดมาก่อนได้หรือเปล่า